แน่นอนครับผมอ่ะจะต้องชนะแน่นอน Diluc ไม่พูดอะไรหรอ
อืม
Diluc
ปล่อยให้เด็กๆเขาซนกันไปเดี๋ยวดูรุ่นใหญ่
เฮ้ย
เอายังต้องเล็งพร้อมๆกันด้วยเนาะ อ่ะผมเอ้
เออเออ
อา
ายังไม่ได้เริ่มแข่งเลย
ไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่ผมนึกว่ามันเล็งได้
แข่ง 3 2 1เริ่มปิ้ว เฮ้ยผมได้
เฮ้ย
ได้คนละหนึ่งแหละ
หากใครสนใจที่อยากจะเติมเกม Genshin Impact วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ NOTY SHOP ร้านเติมเกมราคาถูกบริการรวดเร็วปลอดภัย หากใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปไปได้เลย อย่าลืมนะครับ NOTY SHOP สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับ และวันนี้ครับจับสัตว์เก็นชิน เดี๋ยวเรานะครับจะมาแข่งจับสัตว์นะครับผมมาดูกันดีกว่านะครับว่าใครจะจับสัตว์ได้เยอะที่สุดนะครับผมและจะเป็นผู้ชนะประจำคลิปนี้ไปนั่นเองนะครับกติกาของการแข่งขันนี้ง่ายมากครับเพียงแค่จับสัตว์นะครับให้ครบ5ตัวใครจับได้ถึง5ตัวก่อนก็เป็นผู้ชนะไปนะครับแล้ววันนี้ครับเราอยู่กับ YimmiieZ แล้วก็พี่อุ๋งอุ๋งจากอุ๋งเกมมิ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ
โอเคครับผมแล้วก็วันนี้มี9นะครับมาเล่นด้วยอีกคนนึงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่า challenge นี้นะครับใครจะชนะแน่นอนครับผมจะต้องชนะแน่นอน Itto เท่านั้นเอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกิน
ยดู Diluc ไม่พูดอะไรหรอ
อืม
Diluc
ปล่อยให้เด็กๆเขาซนกันไปเดี๋ยวดูรุ่นใหญ่ไปดูเจ้า
เฮ้ย
นี่
สัวไปดูเจ้าสัว
เจ้าสัว
พูดมากนะ Diluc นี่ไงเอาไปกิน
อืม
<laughs> อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเรา warp ไปช็อตหนึ่งตอนที่ว่าเริ่มเล่นเลยครับผมมากันที่สัตว์ตัวแรกครับก็คือน้องแมวนั่นเองครับผมมาพวกเราพร้อมที่จะจับแล้วดูกันนะฮะว่าใครจะได้ก่อนกันนะครับ อ่ะเอานะเอายังต้องเล็งพร้อมๆกันด้วยเนาะ อ่ะผมเอ้
เออเออ
อา
ายังไม่ได้เริ่มแข่งเลย
ไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่ผมนึกว่ามันเล็งได้ผมก็เลยว่าจะกดเล็งมันต้องกดค้างใช่ไหมมันต้องกดค้าง
ใคร
ไปเลยหนึ่งตัว้ <chuckles>
พี่โอ อันนี้ไม่
เดี๋ยวอ๋อตัวนี้ไม่
เออ
นับอันนี้
นับตัวนี้ไม่นับ
อ่ะ
อ๋อมันต้องกดค้างเพื่อเล็งขอโทษขอโทษ
มากันที่สัตว์ตัวแรกครับคือน้องแมวนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าใครจะได้เป็นคนแรกไปนะฮะครับพร้อมแล้วเอาแล้วนะ3 2 1ปล่อยเลยครับปล่อยเฮ้ยใครได้อ่ะ
ผมได้
เอ้ยชายได้ครับผม
เฮ้ย
ตอนนี้ก็คือชายได้ไปก่อน1แต้มนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่าผีเสื้อหินนะฮะมันบินอยู่อันนี้ก็จะ advance หน่อย ก็คือมีสัตว์ทั้งหมด2ตัวนะฮะก็คือเจ้าผีเสื้อเนาะรอบนี้นะครับมาดูกันดีกว่าว่าใครจะได้ไปนะฮะถ้าใครได้ให้บอกด้วยนะครับว่าได้แล้วนะครับผมเอาละนะ3 2 1เริ่มปิ้ว ใครได้อ่ะ โอ้โห
เอ้ยได้ ได้
ได้ตัวหนึ่ง
ไม่ได้เลย
โอ้ไม่ได้อีกแล้ว
<laughs>
ได้
อะ เฮ้ย Thoma กับชายได้ไปครับผมไม่เป็นไรก็แค่นี้เดี๋ยวเราไปดูรอบต่อไปกันดีกว่าฮะไป
ธรรมดาครับ
ต่อมาฮะทางนี้มันจะมีนกนะตรงนี้ครับตรงนี้มีนกเอ้ยอย่ายิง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 อุ้ย
อ่ะมันไปไหนแล้วอะนก
เอ้ามันเหมือนมันจะอยู่ตรงพุ่มไม้ตัวหนึ่งนะ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่
โอเคมีพุ่มไม้
เฮ้ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่ใช่เมื่อกี้มีกระโดดอยู่ นี่มันซ่อนแอบด้วยนี่หว่า
อย่าเข้าไปใกล้อย่า
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เข้าไปใกล้
มา
เรียบร้อย
อ๋อตัวเล็กนี่เหรออ๋อผมนึกว่าตัวใหญ่อันนั้นน่ะมีตัวหนึ่ง
เอาละนะ3 2 1เริ่มปิ้วอุ้ยเอ้ยผมได้เย้ ได้ครับผม
โอ้
เย้ ตอนนี้นะครับสรุปคะแนนนะครับชาย2แต้มนะครับ Itto 1แต้ม Thoma 1แต้มแล้วก็ Diluc 0แต้มนะครับผม
เฮ้ยทำไมเน้นยังอ่ะโอ้โห
อื
<laughs>
มเดี๋ยวเจ้าสัวเขาซื้อแต้มเอาได้
ย้ำเกิน
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า มาแล้วนะครับนี่ตรงนี้อย่าไปใกล้นะฮะผีเสื้อตรงนี้โอเค อยู่หน้ากระดานครับอุ้ยกดผิดกดผิดกดผิดเกือบไปแล้วกดผิดอุ้ย
โยนวัว
สิ่งนั้นใช้จับไม่ได้
เกือบ ลืมกดผิดกดผิดกดผิด
อา
มีโปเกมอน
จะเอาวัวไปจับแล้ว
เอาแล้วนะ3 2 1เริ่มปิ้ว ใครได้อ่ะ
เออผมได้ผมได้
เฮ้ย
ไม่มีสัตว์เล็กกูโคตรอะไม่ได้ไม่มี
ได้อีกแล้ว อืม
ใช่เลย
สัตว์เล็ก
เดี๋ยวนะมันมีอีกผีเสื้อมันมีอีกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พร้อมนะ3 2 1เริ่มปิ้ว อุ้ยไม่ได้อ่ะใครได้อ่ะ
อ่า
อันหนึ่ง
ได้หนึ่ง ได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง
เฮ้ย เอาว่ะ
ฉันได้แล้วบัตเตอร์ฟลายมอน
โอเค
อืม
ไม่รู้ไหวว่า
ครับตอนนี้ ก็คือทางด้านของ ชายนะครับได้ทั้งหมด3แต้มครับ Thoma ได้2 Diluc กับ Itto อย่างละ1นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าครับผมไป โอเคนะเห็นกบตรงแม่น้ำนะครับเอาละนะ3 2 1เริ่มปิ้ว ไปได้ไอ้ผมได้เย้ ผมได้ครับผมเอาว่า
ได้ไงกัน
อืม
2เฮ้ยตรงนี้มีตัวส้มตรงนี้มีตัวส้มตรงนี้มีตัวส้มอยู่ตรงนี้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 ฮะเล็งครับเล็งครับ3
งานนี้
2 1ไป เอ้ยผมได้อีกแล้วเฮ้ยเอาว่าเฮ้ย
เฮ้ย
ตาม
ตรงนี้มีกบฟ้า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 พร้อมนะ
ตกฟ้า
3 2 1เริ่มปิ้วใครได้อ่ะ
ปึ๊บ
เฮ้ยได้โทมัสได้
เอ้ยเอาว่าโทมาได้ว่ะ
งานนี้
Thoma ได้เท่าไหร่3ปะ
สาม
ครับสรุปคะแนนตอนนี้ครับ Thoma ชาย Itto ครับได้3แต้มครับส่วน Diluc ครับได้แค่แต้มเดียวครับผมโอ้โห
<chuckles> ย้ำด้วย <laughs> เน้น
อย่างขยี้
ขยี้เกิน <laughs>
โอเคฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่าครับเอาละนะครับ
ไหนเอ่ยมันคืออะไรอ๋อนก
นะ นกกับ
กระรอกอ๋อมีนก
ใช่2 อย่างครับเอาละนะ 3 2 1เริ่มปิ้ว
ผีเสื้อกับกระรอกโอเค
เออผมได้ผีเสื้อ
ได้กระรอกโอเค
ไม่ได้อะไรเลย
โอ้โห
ไม่ได้อะไรเลย
โอเคตอนนี้ชายเหลือแค่แต้มเดียวก็จะชนะแล้ว
<chuckles>
ส่วนพี่อุ๋งนะครับได้ทั้งหมดอะไรนะ2ปะ
สองสองสอง
2 โอเคส่วนผมกับยิม3เนาะโอเค
นะฮะ
ทุกคนมายืนตรงนี้ฮะพร้อมนะครับ3 2 1ไป
ฉันจะต้องเป็นโปเกมอนมาสเตอร์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใครได้อ่ะ
เอ ผมได้
เฮ้ยโอ้โห
เอ
ชายได้ที่1ครับตอนนี้
โอ้
ก็ต้องมาแข่งหาที่2ที่3แล้วก็ที่4นะฮะโอเคครับต่อไปเหลือ
อุ้ยอุ้ยยังมีอีก มีที่สองสามสี่ด้วยเหรออุ้ย
ใช่ต่อไป
<laughs> ยิ้มหายแล้ว
<chuckles> เออเฮ้อ
ก็เป็น3เรานะฮะที่ต้องมาแข่งกันต่อครับไม่ต้องห่วงฮะตรงนี้มีครับผมตรงนี้มีฮะมา
สามตัวนี้คือแย่งกันได้เลยโอเค
ใช่เอานะ3 2 1เริ่มฟิว เฮ้ยผมได้
เฮ้ย
ได้คนละหนึ่งแหละ
เอา
เอ้า
บอสมา
เอาแล้วหมู <laughs>
มา
บอสมา
เลยนะ
ต้องสู้แล้วสินะ
เอาหมูย่างหมูย่าง
สู้ก็ได้
เฮ้ย
ใช้ออกไปก่อนใช้ออกไปก่อนพร้อมนะครับผมสรุปคะแนนนะครับตอนนี้4
งูฉกแล้ว
4 3นะครับผมใครจะได้คะแนนที่5ไป3 2 1เริ่ม ใครได้อ่ะ ใครได้อ่ะ
อ๋อใครอ่ะ
ไม่มีใครได้
อ้าว
ฮะ
เหรอ
ไม่ได้กันเหรอ
ไม่มีใครได้แล้วปูอยู่ไหนปูยังอยู่ไหม
อ้าว มันรู้
ปูทิพย์
ว่ามันหายไปแล้วเหรอ ไม่นะอะไรกันเนี่ยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มีพร้อมนะ
อือฮึ
3 2 1เริ่ม ปึ๊บ เอ้ยผมได้เย้ ได้ที่2 ครับผมที่2เอาละตอนนี้เหลือ2คนสุดท้ายนะครับแข่งที่3กับที่4นะฮะโอเคอย่าขยับนะนกอยู่เฉยๆแล้วครับตรงนี้อ่ะถ้าพร้อมแล้ว3
เออ <chuckles>
2 1เริ่ม
เอ๊ะ
อ้าว
อ้าว
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงว่าละ อ่ะพร้อมนะ3 2 1เริ่ม
ปิ้ว
ใครได้อ่ะ
เอ้ยได้เอ้ยได้
เอ้
เฮ้ย
บ๊ายบาย
ยเอาว่ะ
ได้ <laughs>
นกมันขยับอ่ะเออช่างแบบปล่อยช้าเอง
โอเค ได้มีคนได้ที่3แล้วนะฮะแล้วก็รู้แล้วว่าใครได้ที่โหลนะฮะโอเคครับ
เฮ้ย
โอเคครับผมก็สรุปการแข่งขันจับสัตว์เกนชินนะครับที่1ก็คือชายที่2เป็น Itto ที่3เป็น Thoma และที่4เป็น Diluc นะครับผมโอ้โหเป็นไงกันบ้างครับทุกคนบอกเลยว่าแหมกว่าที่ทุกคนจะได้เห็นตอนที่ผมจับกันเสร็จเนี่ยใช้เวลาไปร่วมครึ่งชั่วโมงแล้วนะ <laughs> คือคลิปนี้นานมากครับแต่อาจจะได้เห็นตอนตัดต่อคือมันไม่กี่นาทีแต่คือบอกเลยว่าตอนถ่ายคือนานมากนะฮะแล้ววันนี้เราทั้ง4คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย